නමෝ තස්ස භගවතෝ අරහතෝ සම්මා සම්බුද්ධස්ස. නමෝ තස්ස භගවතෝ අරහතෝ සම්මා සම්බුද්ධස්ස. නමෝ තස්ස භගවතෝ අරහතෝ සම්මා සම්බුද්ධස්ස.
ต่อไปผมจะขอแสดงเรื่องของธรรมทานอีกเรื่องหนึ่งนะครับ การให้ธรรมะก็เป็นทานเหมือนกัน พระองค์ทรงแสดงไว้ในอังคุตตรนิกายทุกกนิบาตมีข้อความว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายทานสองอย่างนี้สองอย่างเป็นไฉนคืออามิสทานหนึ่งธรรมทานหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบรรดาทานสองอย่างนี้ธรรมทานเป็นเลิศ พระองค์ทรงสรรเสริญว่าธรรมทานเป็นเลิศ เลิศกว่าอามิสทานทั้งปวง นะครับที่ทรงแสดงว่า ธรรมทานนี้เลิศกว่านะครับอามิสทานก็ ทานที่แสดงไปทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นสังฆทานปาฏิบุคลิทานเจตนาทานกาละทานสัพพุริสทานทั้งหมดเรียกว่าอามิสทานทั้งนั้น นะอามิสทาน แต่อามิสทานนี้เทียบกับธรรมทานนี้ธรรมทานเลิศกว่า นะธรรมทานเลิศกว่า ต่อไปจะอธิบายข้างหน้านะครับ ข้อต่อไปอีกข้อหนึ่งนะครับว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายการจำแนกสองอย่าง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การจำแนกสองอย่างสองอย่างเป็นไฉนคือการจำแนกอามิสหนึ่งการจำแนกธรรมะหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายการจำแนกสองอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรดาการจำแนกสองอย่างนี้การจำแนกธรรมะเป็นเลิศ จำแนกนะครับเช่นเราเอา วัตถุสิ่งของมาแจกจ่ายมาจำแนกอย่างนี้ นะครับกับเอาธรรมะมาแจกจ่ายมาจำแนกอย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าเอาธรรมะมาแจกจ่ายมาจำแนกอย่างนี้การแจกจ่ายธรรมะพระองค์ตรัสว่าเลิศกว่า อีกข้อหนึ่งครับดูก่อนภิกษุทั้งหลายการสงเคราะห์สองอย่างนี้ สองอย่างเป็นไฉนคือการสงเคราะห์ด้วยอามิสหนึ่งการสงเคราะห์ด้วยธรรมะหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การสงเคราะห์สองอย่างนี้แหละ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรดาการสงเคราะห์สองอย่างนั้น การสงเคราะห์ ด้วยธรรมะเป็นเลิศ ถ้าเราเอาเงินไปช่วยเหลือเขา กับเอาธรรมะไปให้เขา นะครับพระองค์ตรัสว่าการให้ธรรมะเลิศกว่าการให้เงิน จริงไหมเนี่ย ถ้า มีสองคนคนหนึ่งเอาเงินมาให้กับคนหนึ่งเอาธรรมะมาให้ คุณว่าคนไหนดีกว่า บางคนเขาบอกว่าเงินดีกว่า นั่นแหละครับ ทำไมจึงให้ธรรมะดีกว่ามันต้องมีเหตุผลนะครับที่พระองค์ทรงแสดงอย่างนี้เราก็ต้องใคร่ครวญดูว่ามันจริงหรือเปล่า นะครับ จะต้องใคร่ครวญว่ามันจริงหรือเปล่าเพราะว่ายังไงยังไงนะครับการให้ เงินเนี่ยนะ ก็ช่วยให้เรา สบายไป วันหนึ่ง หรือเอาให้มากเลยเอาให้ชาติหนึ่งไปเลย นะครับ สมมติมีเงินให้เรามีกินมีใช้ตลอดชาติเลย ครับอย่างนี้ก็ชื่อว่าการสงเคราะห์ธรรมะ แต่ขึ้นอย่างนั้นนะครับมีกินมีใช้ไปตลอดชาติแต่บุคคลนี้ถ้าให้ธรรมะ นะครับให้ธรรมะแล้วเราสามารถบรรลุเป็นพระอริยบุคคลได้นี่ ครับถ้าบุคคลใดให้ธรรมะแล้วเราฟังธรรมะสามารถบรรลุเป็นพระอริยบุคคลได้ด้วยเหตุนี้จึงกล่าวว่า ให้ธรรมะดีกว่า ก็ให้ถ้าให้มีเงิน มีใช้มีกินมีใช้ตลอดชาติ กับ การบรรลุเป็นพระอริยบุคคลมีพระโสดาบันเป็นต้น อันนี้แน่นอนใช่ไหมครับการบรรลุเป็นพระโสดาบันย่อมประเสริฐกว่า นี่หมดครับ
ขอเจริญพรนะคุณโยมอาจารย์ แต่ภายในยุคสมัยของเราอย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะ ก็มีการบรรยายธรรมหรือ อธิบายอะไรธรรมต่างๆนานามากมายนักอย่างนี้เป็นต้นจ้ะ แล้วเสร็จแล้วจะ มีเครื่องอะไรจ๊ะที่ว่าตัดสินว่า อันนี้เป็นธรรมะของพระพุทธองค์อันนี้ไม่ใช่เป็นธรรมะของพระพุทธองค์อย่างนี้เป็นต้นจ้ะขอเจริญพร
เครื่องตัดสินมันมีอยู่ นะครับเครื่องตัดสินมันมีอยู่แต่ทีนี้เรามีแล้วหรือยังเครื่องอันนี้ นะครับเรามีเครื่องอันนี้มีแล้วหรือยัง ถ้ามีเครื่องแล้วตัดสินได้ถ้าไม่มีเครื่องนะก็ตัดสินไม่ได้ ครับเอาเครื่องง่ายๆอยู่อย่างแล้วกัน ฟังธรรมะแล้วนะครับสามารถ เกิดความเบื่อหน่ายละคลายความกำหนัด ละโลภะโทสะโมหะได้ไหม ครับฟังธรรมะแล้วสามารถละโลภะโทสะโมหะได้ เกิดความเบื่อหน่ายได้ นะครับอันนี้ตัดสินว่าเป็นธรรมะของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแท้ นะ ยังไม่ทราบมีอะไรสงสัยไหมครับ มีหมดครับ
ขอเจริญพรนะคุณโยมอาจารย์ ก็ อยากจะขอออกนอกเรื่องก็คือว่าที่พระองค์ทรง แสดงต่อพระอานนท์อย่างเช่นว่า เมื่อพระองค์ทรงปรินิพพานแล้วก็ให้ธรรมวินัยเนี่ยเป็นตัวแทนของพระองค์ แต่ธรรมวินัยก็คือพูดง่ายๆก็คือพระไตรปิฎก อย่างนี้เป็นต้นจ้ะแต่แล้วก็ ถ้าถวายพระไตรปิฎกอย่างนี้ จะถือว่าเป็นสภาวะของ ธรรมะ ทานแล้วก็เป็นธรรมะที่ถูกต้องด้วยหรือเปล่าจ๊ะ
ก็สงเคราะห์ได้นะครับถวายพระไตรปิฎก ว่าเป็นธรรมทานได้ไหมก็ได้ครับเพราะว่าพระไตรปิฎกนี้เป็นธรรมะ นะครับแต่ที่นี้ถวายพระไตรปิฎกที่เป็นธรรมะเป็นทานนั้นน่ะแต่ว่าไม่ทราบว่าจะมีผู้รับหรือเปล่า ผู้รับถ้าเอาไปกราบไหว้ไปบูชาไม่ได้ไปเปิดอ่านเลยนะครับก็ชื่อว่าธรรมะให้ธรรมะเป็นทานเหมือนกันนะครับแต่ยังไม่ค่อยได้สมบูรณ์เท่าไหร่ แต่ว่าถ้าถวายพระไตรปิฎกให้แก่วัดแล้ว นะพระในวัดก็เอาไปอ่านไปศึกษาอย่างนี้แล้วก็ชื่อว่าให้ธรรมะเป็นทานแน่นอน เชิญเลยครับ
การให้ธรรมทานนี่คงหมายเฉพาะถึงการบรรยายธรรมะหรือการเทศนาธรรม ส่วนการบริจาคเงินเพื่อพิมพ์หนังสือก็ดี หรือการเอาหนังสือธรรมะไปแจกให้คนอื่นก็ดีคงจะผลอานิสงส์ของการ ธรรมทานนี้คงไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ถ้าเอาหนังสือไปแจกอย่างที่พระคุณเจ้าถามเมื่อกี้นี้ควรเป็นนะครับเป็นธรรมทานนะครับพระคุณเจ้า ได้กล่าวถึงว่าถ้าเอาพระไตรปิฎกไปถวายอย่างนี้ก็เป็นธรรมทาน เป็นครับอย่างนี้เป็น แต่นี้ถ้าเอาหนังสือของอาจารย์แล้วก็ไม่แน่แล้วนะครับไม่แน่แล้ว อาจารย์ถ้าเป็น หนังสือของอาจารย์ถ้ามีในพระไตรปิฎกนั่นเป็นธรรมทาน ถ้าอาจารย์ที่ข้อความในหนังสือนี้เป็นความเห็นของอาจารย์อันนี้ไม่แน่แล้วว่าเป็นธรรมทานหรือไม่
การเอาหนังสือไปแจกบางทีผู้ได้รับหนังสือไปก็ไม่ได้เอาไปอ่านหรือใช้ประโยชน์เลย ถึงแม้พระไตรปิฎกก็เหมือนกันเอาไปเก็บไว้ในหิ้งเฉยๆแบบนี้ มันก็ยังไม่ได้ผลของทาน
ครับ ก็อย่างนี้ก็ถามว่าเป็นธรรมทานไหมก็ถามว่าเป็นครับแต่ว่าแม้ว่าผู้รับนั้นเขาไม่สนใจ นะก็ได้เป็นธรรมทานนะครับแจกจ่ายธรรมะเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้อานิสงส์มากเพราะผู้รับนี้ไม่สนใจ นะ นิมนต์ครับ
ขอเจริญพรนะคุณโยมอาจารย์ภายในสภาวะธรรมะที่เป็นสัมมาทิฏฐิอย่างนี้ไม่สงสัยยกไว้ก่อนจ้ะและอย่างเช่น สมุด ดินสอปากกาพวกนี้ละจ้ะ เมื่อถวายพระแล้วจะจัดเป็นธรรมทานด้วยหรือเปล่าจ้ะ
อันนี้ก็ลำบากแล้วนะ ทีนี้ไอ้ดินสอปากกานี่ ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ คน น่ากว่าจะชี้ลงไปตรงๆแล้วก็ยากแล้วนะฮะ อาจจะเป็นอามิสทานก็ได้เป็นธรรมทานก็ได้นะครับ ต่อไปในอรรถกถาท่านก็ได้อธิบายให้เราอีกนะครับในอรรถกถาอิติวุตกะ ท่านได้อธิบายว่า ท่านอธิบายนะครับว่า พระธรรมกถึกบางรูปในศาสนานี้ ได้จำแนก กรรมบททั้งหลาย ทั้งที่เป็นกุศลและอกุศลว่า ธรรมเหล่านี้เป็นกุศลธรรมเหล่านี้เป็นอกุศล ธรรมเหล่านี้มีโทษธรรมเหล่านี้ไม่มีโทษ ธรรมเหล่านี้วิญญูชนติเตียนธรรมเหล่านี้วิญญูชนสรรเสริญ ธรรมเหล่านี้ บุคคลสมาทานให้บริบูรณ์แล้วย่อมเป็นไปเพื่อไม่ใช่ประโยชน์ เพื่อทุกข์ ธรรมเหล่านี้บุคคลสมาทานให้บริบูรณ์แล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อสุขดังนี้ นะ ทำกรรมและวิบาก แห่งกรรมให้ปรากฏยังผู้ฟังให้ละจากอกุศลให้ดำรงอยู่ในกุศลแสดงธรรมนี้ชื่อว่าธรรมทาน คงชัดเจนแล้วนะ คือบุคคลที่แสดงธรรมอย่างนี้นะครับ แสดงธรรมว่า ธรรมอย่างนี้ นะครับเช่นกายทุจริต นะเป็นธรรมที่เป็นอกุศลมีโทษ ถ้ากายสุจริต เป็นธรรมที่เป็นกุศลมีประโยชน์ นะแสดงธรรมอย่างนี้แหละชื่อว่าธรรมทาน นะ แล้วก็ ข้อความต่อไป ถ้า กายสุจริตวิญญูชนสรรเสริญกายทุจริตเป็นต้นวิญญูชนติเตียน นะแล้วก็ในเมื่อแสดงธรรมแล้วให้บุคคลนั้นละกายทุจริตเจริญกายสุจริต นะถ้าบุคคลใดแสดงธรรมแล้วสามารถให้ผู้ฟังทั้งหลายละกายทุจริตเป็นต้นได้และเจริญกายสุจริตเป็นต้นได้อย่างนี้ชื่อว่าธรรมทาน คงชัดเจนนะครับ อย่างนี้ชื่อว่าธรรมทาน ต่อไปนะครับอันหนึ่ง พระธรรมกถึกใด ประกาศสัจจะทั้งหลายว่าธรรมเหล่านี้พึงรู้ยิ่ง ธรรมเหล่านี้พึงกำหนดรู้ธรรมเหล่านี้พึงละ ธรรมเหล่านี้พึงทำให้แจ้ง ธรรมเหล่านี้พึงเจริญให้มากดังนี้ แสดงปฏิปฏิธรรมเพื่อบรรลุพระนิพพานนี้ชื่อว่าธรรมทานที่ถึงเป็นยอด อย่างนี้แสดงธรรมะที่ยอดสูงสุดเลย คือแสดงอริยสัจสี่ นะแสดงอริยสัจสี่ว่า ขันธ์ห้าควรกำหนดรู้ สมุทัยควรละ นิพพานควรทำให้แจ้ง มรรคควรเจริญให้มาก เพราะฉะนั้นถ้าแสดงอริยสัจสี่ให้แก่ผู้ฟังอย่างนี้ชื่อว่าแสดงธรรมะอย่างยอดเยี่ยม เพราะฉะนั้นถ้าบุคคลได้ ให้ธรรมะเป็นทานชื่อว่า ชนะการให้ทั้งปวง เหตุผลที่ว่านั้นว่าให้ธรรมะเป็นทานแล้วผู้ฟังก็สามารถที่จะบรรลุเป็นพระอริยบุคคลได้ ถ้าให้อามิสเป็นทานก็อย่างมากก็ให้บุคคลนั้นได้ มีกินมีใช้ นะครับ อาจารย์อย่างเก่งที่สุดก็ให้มีกินมีใช้ตลอดชาติเลยเป็นไงสูงสุดแล้วนี่ นะแต่ขึ้นอย่างนั้นก็สังสารวัฏก็ยังเป็นไปยังจะต้องรับทุกข์อยู่นั่นเอง ด้วยเหตุนี้พระองค์จึงตรัสว่าธรรมทานเป็นเลิศ พอจะมีเหตุผลไหมครับ ธรรมทานเป็นเลิศเห็นด้วยเปล่า เห็นด้วยนะครับ นิมนต์ครับ
ขอเจริญพรคุณโยมอาจารย์ก็ในเมื่อธรรมทานนี้เป็นเลิศ กว่าปาฏิปุริทาน14สังฆทาน7อย่างอย่างนี้เป็นต้นจ้ะ เสร็จแล้ว ก็คือว่า ผู้ฟังนี้สามารถบรรลุ มรรคผลได้อย่างนี้เป็นต้นจ้ะ แล้วผู้แสดง ธรรมเลยจ้ะที่แสดงธรรม โดยสัมมาทิฏฐิอย่างนี้เป็นต้นจะสามารถบรรลุมรรคผลได้ด้วยหรือเปล่าล่ะจ๊ะ
อันนี้นะเมื่อนายมงคลนี้นะครับได้แสดงถึงเรื่องของทานนี้เป็นมงคล แต่ว่าผู้แสดงนั้นแน่นอนครับผู้แสดงก็ได้เป็นบุญนี่ครับเพราะฉะนั้นผู้แสดงธรรมก็อยู่ในบุญกิริยวัตถุ ประการหนึ่งผู้ฟังธรรมก็ เป็นบุญกิริยวัตถุประการหนึ่ง ฮะ แล้วทีนี้ถ้าผู้แสดงบรรลุมรรคผลก็ได้ผู้ฟังก็สามารถบรรลุมรรคผลได้ทางนั้นนะครับ ต่อไปในมงคลสูตรนะอรรถกถานี้ท่านก็ยังมีข้อความต่อไปว่า ในอรรถกถามงคลสูตรนี้ ท่านกล่าวว่า ก็การแสดงธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประกาศแล้วอันเป็นเหตุสิ้นทุกข์และนำสุขมาให้ ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า เป็นผู้ใคร่ประโยชน์แก่ชนเหล่าอื่นชื่อว่าธรรมทาน
නමෝ තස්ස භගවතෝ අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස. නමෝ තස්ස භගවතෝ අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස. නමෝ තස්ස භගවතෝ අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස.